สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้พามาเที่ยวชม วัดศรีดารามนะครับอำเภอนาตำบลนาชุมแสงนะครับ อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับนี่รูปปั้นพญานาคนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ปู่ย่านะครับทำบุญ ทำทานกันนะครับ พี่น้องประชาชนเยอะแยะนะครับ มาร่วมทำบุญกันนะครับ มาเที่ยวด้วยมาทำบุญด้วยนะครับ สายบุญทั้งหลายนะครับ รูปปั้นพญานาค สวยงามมากเลยนะครับ อยากเป็นวันอาทิตย์แล้วครับ ก็เลยมีคนมาท่องเที่ยวเยอะ พอสมควรนะครับวันนี้ ว่างก็มาเที่ยวได้นะครับวันนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ